สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับช่อง POPofpatriot ครับ วันนี้เราก็มีของใหม่มาให้ได้ unbox กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ รอบนี้มาไวมากเลย อัลบั้มเขาเพิ่ง release ไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา วันนี้วันพุธก็คือได้อัลบั้มแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราสั่งอัลบั้มไปทั้งหมด 3 อัลบั้มนะ แต่ว่าเราสั่งแยกออเดอร์กัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยมาไม่พร้อมกัน ตอนนี้อยู่ในมือเราแค่ 1 เวอร์ชัน1 อัลบั้มก่อน ซึ่งก็คือ GOT7 Breath of Love Last Piece นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่านี่เป็นเวอร์ชั่นของใครนะฮะ แต่ตอนเปิดกล่องมานี่คือดีใจมากที่ได้เป็นปก ของ member คนนี้นะฮะ ก็มาไวมากจริง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมา unbox กับเวอร์ชันนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวอีก 2 อัลบั้มมาเมื่อไหร่ก็จะกลับมาทำ unbox ให้เพิ่มเติมนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราไปดูเวอร์ชันหน้าปกพี่มาร์กกันก่อนเลยจ้า ไป นี่นะฮะก็เป็นอัลบั้ม GOT7 Breath of Love Last Piece Version ของมาร์คคือนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นนี้มันคือเป็นของรอบ pre-order นะที่สั่งมา มันก็จะมีของสุ่มอยู่ในนี้ด้วย แต่เดี๋ยวเราเก็บเอาไว้แกะตอนจบตอนท้ายเอาละกันนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูของในอัลบั้ม กันก่อนเลยดีกว่านะจ๊ะ นี่นะฮะก็จะเป็นหน้าปกนะฮะ สันปก แล้วก็ข้างหลังนะฮะ แต่อันนี้ยังอยู่ในห่ออยู่นะ เดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดูข้างในกันก่อนดีกว่า รอบนี้ อัลบั้มเขาทำดูแบบแอบประหลาดประหลาดนิดนึงนะ ไม่เคยแบบว่ามาในสไตล์รูปแบบนี้อะ GOT7 นะแล้วก็ไม่ชอบเลยที่จะต้องมานั่งแกะสติกเกอร์แบบนี้คือไม่อยากให้มันแบบว่าขาดไง เราต้องค่อยๆค่อยๆนะ ได้อยู่จ้า ไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นนะฮะ
Okay.
มาดูข้างในกัน เดี๋ยวขอเอาพลาสติกไปไว้ที่อื่นก่อน โอเคฮะ และนี่ก็คือหลังจากที่เราแกะออกมาจากพลาสติกนะฮะ เรามาดู CD กันก่อนละกัน รอบนี้เขาแยก CD ออกมานอกอัลบั้มนะ ก็คือมีความประหลาดอยู่ ที่ทำไมต้องแบบแยกส่วนประกอบทุกๆอย่าง ขนาดนี้ โอ้โห เงาสะท้อนนั้นคือ นี่นะฮะ เป็นเขียนว่า Mark แต่ว่ามีความเรียบๆ แล้วก็เขียนว่า Mark เชื่อว่าหลายๆคนต้องอิจฉาอยู่ที่เราสุ่มมาบั้มแรกก็คือได้มาร์คคือเลยจ้า มาฮะ เดี๋ยวเราเปิดไปกันทีละหน้าเลยดีกว่านะฮะ หน้าปกนี่ก็คือแบบงดงามจริงๆ ใบหน้าพระเจ้าสร้างนี้ โอ้เดี๋ยวเราลืมเราจะต้องเอาของสุ่มออกก่อน ขออนุญาตหาของสุ่มก่อนนะ ก็คือเขาใส่มาให้น่าจะอยู่ใต้นี้มั้ง หรือเปล่า น่าจะอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวเราจะแบบ move ไปทางกระบี่นะฮะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เห็น โอเค มันไปอยู่ตรงมุมนี้แล้วจ้า มาฮะ เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า อันนี้เป็น track list นะ รอบนี้แบบว่า ของในบั้มรู้สึกมีความแปลก นิดนึง อันนี้เป็นกระดาษบางๆ ใสๆ track list ทั้งหมดนะฮะ อยู่ในใบนี้ โห รูปนี้คือ my god พลังทำลายล้างสูงมาก เฮ้ย กระดาษหนามากอะนึกว่ามีสองแบบ นึกว่ามีแบบหน้าติดกัน จริงๆมัน คือ หนานะจ๊ะ หนาจริงอะนึกว่ากระดาษติดกันทุกรอบเลย โห รูปนี้ดีมาก โห ยังกับรูปปั้น ดีทุกรูปเอาจริง นี่เขาเขียนว่าอะไรอะ The most important piece ชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุด need your breath of love ต้องการลมหายใจแห่งความรักของคุณ Give me your breath of love เอาลมหายใจแห่งความรักของคุณมาให้ผม You can complete my circle คุณจะมาเติมเต็มผมได้ You are the missing last piece คุณเป็นชิ้นส่วนชิ้นสุดท้ายที่ขาดหายไป You can complete my circle คุณเติมเต็มผมได้ The most important last piece เป็นชิ้นส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ซึ้งมากนะจ๊ะ โห Breath oh my god คือตาสวยมากอะเอาจริง คือตอนแรกอะมีความกลัวที่ มันเป็นสุ่มเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหม แต่เราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วก็ได้ใครก็ได้แหละ แต่ว่า ถ้าจริงๆ ถ้าจากใจจริงก็คืออยากให้ได้เมนครบทั้ง3คนนะฮะ สั่งไป3บั้มใช่ไหม ก็อยากได้แบบจินยองนะฮะ แล้วก็มีพี่เจบีนะฮะ แล้วก็เฮียแจ็คนั่นเองที่เราต้องการนะฮะ แต่แกะมาบั้มแรกก็คือเป็น มาร์คคือเลยจ้า ซึ่ง งดงามมาก อ๋อ อันนี้ส่วนของมาร์คก็คือจบแล้วใช่ไหม ก็จะเป็นรวมแล้ว เอ๊ะ ไม่นี่ เอ๊ะ หรือยังไง เดี๋ยวนะ ทั้งเล่มนี่คือเป็นมาร์คหมดเลยเหรอ ไม่มีคนอื่นเลยเหรอ โห แอบเซ็กซี่เล็กน้อยนะฮะ ก็เป็นรูปรวม อ๋อ คือ majority ก็คือเป็นมาร์คหมดเลยเนาะ เราก็นึกว่าแบบต่างกันแค่ปก แล้วก็ส่วนแรกของแบบมีส่วนหนึ่งที่เป็นมาร์คอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็คือทั้งเล่มเลยเหรอ ทั้งเล่มเป็นมาร์คหมดเลยเหรอ คือเกลียดชุดนี้อ่ะ ขออนุญาตเกลียดชุดนี้ได้ปะ แห่ปลาเนี่ย อ๋อ นี่คือต่างหู มีเพื่อนสงสัยนะฮะ เห็นรูปแล้วก็แบบ เอ๊ะ ไอ้สายๆที่อยู่ตรงคอนี่คืออะไร จริงๆก็คือเป็น ต่างหูนะจ๊ะ ภาพนี้ชัด นี่เป็นต่างหูแบบนี้ รูปนี้ดีนะเนี่ย layout คุณนะ นอนเกยกันแบบนี้คุณ ก็คือเป็นเฉพาะมาร์คคนเดียวเลยเหรอ Thanks to เนี่ย เฮ้ยเป็นมาร์กหมดเลยอ่ะเพิ่งรู้ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่ปก ก็คือเป็นมาร์กหมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้รูปให้ครบทั้ง member ทั้ง 7 คนก็คือต้องหาแลกกันแบบอุตลุดอะแล้วก็ต้องซื้ออย่างน้อย 7 บั้มแล้วก็คือการหาแลกก็คือคงลำบากลำบนมากๆ แต่เราจะไม่แลกนะจ๊ะ เราจะเก็บพี่มาร์คเอาไว้ <laughs> มาตอนนี้ได้เวลามาดูของสุ่มในอัลบั้มแล้วนะฮะ เรามาดูกันเลยดีกว่ามันจะอยู่ข้างใต้นี้เรามาดูทีละใบกันเลยขอไว้ข้างๆก่อน ดูใบใหญ่ใบแรกก่อนว่ามันคืออะไร ชึบ ใบแรกคืออะไร โอ้ อ๋อ อันนี้มันเป็นเซตป่ะ หรือว่ามันแบบสุ่มเหมือนกัน ก็เป็นมาร์กเหมือนกันนะฮะ เหมือนเป็นแบบมินิโปสเตอร์ ก็เป็นมาร์กเหมือนกัน สุ่มปะวะ หรือมันมาเป็นเซตอย่างนี้ หรือยังไง ใครรู้ช่วยบอกเราที มาดูอันต่อไปเป็นการ์ดแล้วล่ะตอนนี้ใบแรกนะ ขอเถอะ ขอให้ main มาหา ฮิเจบี ฮิจินยอง เฮียแจ็ค ลีช ได้โปรด ดูใบแรกกันเลยดีกว่า 1 2 3ว้าว เป็นใบที่เราต้องการ เป็นใบที่เราอยากได้ที่สุดเว้ย เราคุยกับเพื่อนมันก่อนว่าเราอยากได้การ์ดใบนี้ที่สุด แล้วเราก็ได้มาจริงๆด้วย แง่ ขอบพระคุณ K-Town for you นะฮะ เราลืมบอกไปว่ารอบนี้เราสั่งจาก K-Town for you นะฮะ ซึ่งส่งแบบ UPS ก็ได้เร็วเหมือนเดิมเลยจ้า น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบใบนี้ โอ้ยดีใจ คุ้มแล้วอะทำไมดวงดีจัง มาใบที่2นะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นใคร มาจ้า 1 2 3 <gasps> จินยอง เราได้จินยอง โอ้ my god โอ้โห ดูดีมาก my god เฮ้ย ทำไมดวงดีขนาดนี้ ได้เมนคู่เลยอะ เยี่ยมไปเลย พอใจแล้วอะเอาจริง ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นของสุ่มที่อยู่ในเซต pre-order นะฮะ ก็จะเป็นอยู่ในซองนี้ เรามาแกะดูกันทีละอย่างเลยดีกว่านะฮะ จริงๆ ตอนแรกแอบเห็นไปแล้วแหละ มีได้ใครบ้างแวบๆนะ แต่เราจำไม่ได้ว่ามันคือข้างในมันจะมีกี่ชิ้นกี่อย่างอะเอ้ยเดี๋ยวนะ ในอัลบั้มมันมีอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เรามองไม่เห็น มันเป็นแบบใสๆเราเลยมองไม่เห็น มันคือสิ่งนี้นะฮะ ได้แบมแบม นี่จ้า เป็นแบบฟิล์ม ดูดีมากอะ เฮ้ยผมทรงนี้คือดี มาเรามาดูอย่างแรกกันในของ pre-order นะฮะ มันก็คือ postcard set นั่นเองนะฮะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันมีกี่เวอร์ชันอะ ใครรู้บอกเราทีว่ามันมีกี่เวอร์ชันนะฮะ JB มาคือ แจ็คสันเราลืมให้ดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ พักจินยอง เชยองเจ แบมแบม คิม yugyeom GOT7 นะฮะ เรากลับมาดูข้างหลังกันดีกว่า มาดูจากอย่างนี้แล้วกัน ยองเจ จินยอง อ๋อ แล้วก็ที่วันก่อนที่เราทำ react ไปนะฮะ แล้วก็ถามว่าแบบทำไมยองแจออกมาน้อยจัง ทำไม part ที่ยองแจร้องถึงไม่มียองแจออกมา ก็คือได้คำตอบมาจากทุกคนอย่างล้นหลามเลยนะฮะ ต้องขอบคุณจริงๆที่มาแชร์ มาบอกกันนะฮะ ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงยองแจออกมาน้อยนะ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาบอกกันเลยนะฮะ แต่รูปนี้พี่ JB คือดีมาก น้องเอิญก็ดูดีมาก โอ้ดูดีทุกคนเอาจริง โคตรแบบไปเป็นพระเอกได้ทุกคนจริงๆอะ รูปนี้ต้องยอมเขานะ รูปนี้คือแบบเซตนี้คือต้องยอม yugyeom จริงๆอะต่อไปนะฮะ ที่มันอยู่ใน pre-order ก็คือเป็นสิ่งนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งคือพวงกุญแจ You are the one แสดงว่าอันนี้ก็ต้องเป็นแบบลายมือของแต่ละคนถูกไหม แล้วอันนี้ของใครอ่ะ อุ้ย อันนี้เป็นของผู้ใดหรือ ใครรู้บอกที You are the one อันนี้นะฮะ น่าจะเป็นแบบแยก member แหละ แต่เราไม่รู้ว่าอันนี้คือเป็นลายมือใครเวอร์ชันของใครนะฮะ น่ารักดี มาอย่างสุดท้ายที่อยู่ในของ pre-order นะฮะ ก็จะเป็นนี่จ้า เป็นเหมือนเป็นโปสการ์ด แล้วก็มีกรอบ น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบ สีสวยมาก เป็นแบมแบมนะฮะ อ๋อ เป็นโพลารอยด์นี่ เป็นแบบถ่ายภาพฟิล์มเนาะ เอ้ย ภาพสวยมาก ได้แบมแบมโอ้ยดีมากเลยอ่ะ เรารู้สึกว่ารอบนี้เราดวงดีมากเลย ก็นี่นะฮะ ก็คือของที่เราได้มาทั้งหมดในอัลบั้ม Breath of Love Last Piece ปกเวอร์ชั่นของมาคุนั่นเองนะฮะ ซึ่งพอใจมากทุกอย่างดูดีมาก จริงๆอ่ะ เรารู้สึกว่ารอบนี้มันออกแบบรูปแบบการจัดวางอัลบั้มมาได้แปลกค่อนข้างแปลกนะ แต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบแย่ เราว่ามันก็ภาพสวยดี ของทุกอย่างที่อยู่ในบั้มก็แบบดูดี ก็คือสวยอยู่ แต่ว่าอาจจะแบบว่ามันแบบกระจัดกระจายเกินไปนิดนึงอ่ะ มันไม่มีอะไรที่แบบสามารถอยู่รวมกันได้อย่างง่ายๆ ทุกอย่างก็คือต้องแบบใส่ซองพลาสติกเอาไว้ตลอดเวลา เข้าใจปะ มันแบบแยกส่วนทุกอย่างนะ ก็ติดแค่ตรงนี้แหละ ตรงแยกส่วนนี่แหละ แต่อย่างอื่นเราว่ามันก็สวยดี แล้วก็รู้สึกโชคดีมากที่การ์ดที่เราสะสมนั้นเมนมาหาแถมเป็นใบที่เราอยากได้ด้วยไง ก็โชคดีมากนะฮะ คิดยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะฮะ ได้สั่งอัลบั้มไปหรือยัง ได้อัลบั้มแล้วก็อย่าลืมมาแชร์กันได้เหมือนกันนะฮะ ว่าได้ใครไปบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีก 2 อัลบั้มมาถึงที่บ้านเราน่าจะแบบภายในอาทิตย์นี้แหละก็น่าจะมาถึงแล้วนะฮะ เพราะว่าได้เลข tracking แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้มาเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะมา unbox ให้ดูกันอีกอย่างแน่นอนนะฮะ วันนี้ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เร็วๆนี้ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบา ย